พ่อนอนนานจังอะ
สวัสดีครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะสิมาพาทุเรียน
ได้มีด
หมอนทองให้น้องนโมน้องนิธิกับน้องวัด หอมไหมครับ หอมนี่
หนูเอารถมาด้วย
กินบัก
หนูจะ
ทุเรียนแล้วก็สิไปเก็บเห็ดแม่นบ่ครับ
ไปสากลไกลๆด้วยไปเก็บเห็ด
โอ้ไป
เห็นมันอยู่นั่นด้ว้ย
โอ ทุเรียนสุกแล้วนะครับเนาะบ่มไว้
มันอยู่ตรงนั้นด้วย
บ่มไว้โดนแล้วเอานั่งนั่งครับมานั่ง
เมื่อกี้มันมี
อย่าบัง
มัน
มาโอ้
กล้องเหรอ
มีมันมีมันมีคนออกมาด้วย
ยอยู่มือ โอ้ครับครับ
มันมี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 
นี่นะครับเนาะเอ
ครับมัน ห้นูไปดูก่อนหนูไปดูก่อน
ย บ่ได้ใส่เพิ่นว่าให้ปิ้งมันหลุดให้
หนูไปดูก่อน
ขวดมันหลุดนะ ขวดมันหลุดแล้วก็พาได้เนาะ
เอา
อืมน้องน้องนิธิ
มัน
ขยับมานี่จังไหมเออเออ
มัน ยื
เอ
น
อพาแล้วนะครับเนาะ เริ่มจาก
มองได้
มองได้ดีเนาะมองนี้ดีกว่า
นั่นไง
อืม
นั่นไง
อะไร
เห็ดเห็ดเมาเห็ด
เอากินเลย
ไหน มดมาดู
มือใหม่อยู่นะครับเนาะพาบ่ทันได้นี่
วัดไปไหน
สิเป็น เนื้อแบบใดครับ
ว้าวมันพูดด้วยได้ ว้าว
อืม มังกันนะครับสิเป็นแบบใด
ว่ามันนะอันนั้นเดี๋ยว
ยังดีอยู่ครับมือนี่ อึบอึบอึบ
ดึงออกมาเลย
อึบ
ได้บ่
เอ้ยปักมือคนตัวนี้ไหมโอ้ย
ปักมือ
เอ้ยอู
ว้า
้
เนื้อ
เดี๋ยวจะฟังจะฟัง
เอามากินนะ ได้เลย
เออเออจิบเออชิมได้ชิมได้
กินเป็นเหรอ
กินเป็นเหรอ เจ๋วไหม
หนูจะเอาทุเรียน
เฮ้ยกินเป็นนี่ด้วยเนี่ย
เป็นสีม่วงไปเลย
เดี๋ยวเออยิบยิบอร่อยไหมครับ
มันเป็นสีม่วงไปเลย
อ่ะให้น้องวัดน้องน้องวัดมานั่งมานั่งมานั่ง
หนูจะเอาหนู
เอาปลาชิมมั้ง
เอา
น้ำโม
จะเอา
ขอกินนะ
ชิมได้
ขนมด้วยหนูจะเอา
เดี๋ยวจะเดี๋ยว
ไปนัง
หนูจะเอามีฝรั่งให้นี่ที่ไปเล่น
อ๋อมันไม่ได้ มันถึงไงโพดเร็วๆคอย
แล้วก็
อ่า
เอาอันนี้มาด้วยอันเนี้ย
เล็กหน่อยอดใจไว้ครับพี่น้อง เป็นยังไงครับรสชาติ
บักยังหวานเลย
บักย่างหวานเลย ทุเรียนส่งตรงมาจากจันทบุรีครับพี่น้อง
หวานโพด
โอ้ย หวานตัวดีเนาะ
หวานครับ
แซ่บป่ะครับน้องนิธิ
อืม
แซ่บป่ะครับ
อืม
อร่อย
ใช่จัง
อย่าง
เม็ดแรกเม็ดแรก เม็ดแรกอร่อยไหมอยู่เออโอ้อันนี้มุมกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยครับ
ดีเอามาใส่เอามาใส่นี่ก่อนต้องออกโอ้ เอาอย่างนั้นเลยเหรอนี่ที โอ้
มองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยครับ
จะกินไหมเนี่ยนี่ที
กินได้กินได้
อ่ะกินไหม
นี่นี่นี่เอา
เอาทำไมไม่เอาอันที่ที่เอามาเอาก่อน
นี่เอาเลยครับเอาเลย ชิมเลยครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมน้องนิธิก็กินเป็นแบบที่นี่ทุเรียนหมอนทอง
หนูได้ยินเสียงโต๊ะ
อืมหวานปะ เอินย้ายมากินแล้วมาแล้ว เป็นไงบ้างครับชิมเลยได้ครับ
เละแถว
อื
ก็จะเอาเละ
ม
ว่ามักเละแหม
หวานหอม อืม แซ่บปะครับ พี่ลองกินประยุทธ์เลยครับกินหยุดประยุทธ์เลย อืม
เฮ้ยมันได้รถคันใหญ่
เอื่นเอื่นย้ายมาเร็ว วัด
มาดูรถคันใหญ่ของรถสิ
อืม
ไม่หนังรถใหญ่ อะไร
มานั่งตรงนี้มานั่ง
อะไร
รถเอารถเกี่ยวข้าวมาด้วย
ตรงนี้มานั่งตรงนี้ เดี๋ยวเอื่น
เอามาทำไมเนี่ย
เอื่นย้ายมาเด้อ อืม นี่ใหญ่ๆนะครับพี่น้องพาเถระเปียงคือเก่าครับ หน่วยแหลกพา ฝนตกนะครับ
แต่ไม่ได้ว่ามันเละเอาสอนเอาสอน
บ่ปลาเละดอก เขาพาเขาพาบ่เละซื้อหน่วยบางหันหน่วยนี่สิพาบ่เละเออว่าแม่นเปียงนี่สิพาบ่เละ
น้อยเลย
มาอาตอนหนูเข้าไปอนามัยใช่ไหมหนูเห็นแมงมุมตัวใหญ่ด้วย
บ่
ใช่แมงมุมตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
อืมแต่ยานแล้วอ่ะ แต่ยานแต่ว่าตัวใหญ่บ่เริ่มเทิ่มนี่
ประมาณไหนตัวใหญ่ประมาณไหนประมาณนี้เหรอ
ใช่
ประมาณนี้ใช่ใหญ่จัง เออน่าจะไม่เลยดอก
อย่างงั้นมันมันมีรถเกี่ยวข้าวนั่นน่ะ
มันใช่เหรอ
คือรถอะไรอ่ะ
เอามาดูกัน
อีกหนึ่งเม็ด หนึ่งคู่
มาอุ๊บอะไรโดนแขน
อ่านี่น้องน้ำโม น้องน้ำโมนี่เด้อ
มันใช่เหรอ
ค่า
มันคือ
ใช่
กินค่าหน่วยเลยนี่
อะไร
กินค่าเปลือกเลยนี่ งามๆครับพี่น้อง
กินเลยบ่
รางวัลมี
กินได้
มีมีมี
ประมาณนี้พอ
รถรถรถ
ตอนนี้เดียว
มีมีมีเป็นแบบแบบมี
อืม
แบบไหน
มีมีกับลีบิกาใหญ่มากเลยนะ
แบบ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 
มาดูบ้านน้องวัดสิมาดูบ้านน้องวัดสิ
ยิงอันนี้ยิงสีงามครับพี่น้องไง แซ่บคือเก่าครับ อร่อยไหมครับ แป๊บเดียวหมดเม็ดเลยว่ะโอ้ยแซ่บ
มันจะกินหลายเลย
แซ่บกดไลค์นะครับ กดไลค์ ทุเรียนจากจันทบุรี สวนลุงเล็ก ส่งมา จากสวนโอ้ปักมือไว้ขนาดเลยข้าวเดียว งามๆครับพี่น้อง ถ่ายมึงอีกจาก เอียงเนาะ
หมดแล้ว
เออโยนทิ้งเลย
จะกินอีกไหม
เรียกยายมาไป ไปเรียกยายมา
แม่ไปล้างจานอยู่
เอามาอย่างไรเท้
แล้วอะไร
มีแต่รถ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 
เฮ้ย อยู่นี่มันก็มีเม็ดว่ะ โอ
มาแล้ว
้
มาแล้ว
พาเพิ่มหรือไม่เล่น
ครับครับมามานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
วันนั้นน่ะ ตัวช่วง เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันรุด
หืม
พี่ไปเอาอะไรอ่ะ
หืม
พี่พี่ไปเอาอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไปเอาอะไรอ่ะ พี่พี่ไปเอาอะไร
โอ้ย
นี่ไง โอ้แต่ของพี่ได้ไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันมีดาบด้วย มันมีดาบด้วยนี่หว่า นวทำ โอ้ย ไปไปไป โอ้ซื้อมาจากไหนเนี่ยมาซื้อมา
น้อง น้องวัดบอกกินบ่ทุเรียน
มามาอยู่ใกล้กันอ่ะ
ครับทุเรียน
แล้วผม แล้วผมของพี่หาย ผมของพี่หาย ผมขอรู้ว่าไอ้
เยี่ยมเยี่ยมครับ
ผมซื้อรถหาย
เสียบบ่หยุดเลย
นี่ล่ะ
มาได้ครับเด
แปดนาทีแล้วเนี่ย
ผมขอ้งพี่ตีหาย
อกินทุเรียนน้ำกันครับแปดนาทีแล้ว
ผมของพี่ที่หาย
นาทีครึ่ง
สำหรับ
ผมของพี่ที่หายนะ
แปดนาทีครึ่ง
คลิปนี้ก็
นวด ปานา
เอาไว้สำนี้ก่อนครับ
จบบ่
นานา
นี่นี่ทุเรียนงามๆพอดีครับพอดีกินพอดีกิน
มาต่อเองเหรอ
โอ้ยทางนี่
แซ่บๆแซ่บๆหอมๆ
โอ้ยทาง นี่มันข้างหลังข้างหลัง
นี่
อะไรครับ
บานาน่า
ครับ
บังกล้องบังกล้อง
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับทุกค
ตัวหล่อมีมาต่อยฝนดู
น มาสวัสดีครับมาสวัสดีครับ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 บ๊ายบาย